พาเพื่อนมาด้วยเหรอจ๊ะ ข่าวลือที่ว่าชาญมีสายเลือดของนางฟ้านั้นเป็นเรื่องจริง เพราะการจะเห็นนางฟ้าได้ก็มีเพียงแค่คนที่มีเลือดนางฟ้าไหลเวียนอยู่เท่านั้น สงสัยจะหิวกันละสินะ นางฟ้ากินพลังเวทเพื่อหล่อเลี้ยงพลังงาน และพลังเวทของชาญไม่มีขีดจำกัด นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเหล่านางฟ้าถึงคอยแวะเวียนมาหาชาญ เมื่อไหร่ที่เหล่านางฟ้าผู้หิวโหยแวะมาหา ชาญก็ต้อนรับด้วยความยินดี จะขอบใจฉันใช่ไหมจ๊ะ ยังไงนางฟ้าก็ต้องตอบแทนบุญคุณ คงได้ช่วยเหลือฉันในสักวัน พอได้เห็นนางฟ้าแล้วก็รู้สึกดีขึ้น เหมือนว่าทุกอย่างกำลังจะผ่านไปได้ด้วยดี ต่อไปนี้ ที่นี่คือห้องพักของฉัน จากนี้ไปต้องกินนอนอยู่ในวัง คงไม่มีเรื่องให้กลับไปปราสาทแกรนดยุคอีกแล้ว ฮูอย่างน้อยๆก็ต้องพักอยู่ในวังอีกหลายปี ตอนนี้มันเริ่มต้นขึ้นแล้วจริงๆ ฉันได้เข้ามาอยู่ในใจกลางวังหลวงที่อยากจะทำลายล้างให้สิ้นซากแล้ว เสียงกรีดร้องของเคียรา ยังชัดเจนติดอยู่ในลำคอ อยากฆ่ามันทิ้งให้หมด ฉันทำได้ดีมาจนถึงตอนนี้ ได้เป็นอาจารย์ของดีแลนแล้วนี่ไง ถึงจะแอบคิดว่า ฉันจะทำให้องค์ชายเยาว์วัยคนเดียวเชื่องไม่ได้เชียวหรอ แต่ดีแลนคือคนที่ไม่ควรดูถูกเด็ดขาด ไม่มีอะไรเหนื่อยไปกว่าการปิดซ่อนตัวตนที่แท้จริง แม้แต่คนรับใช้ที่ดูแลปรนนิบัติองค์ชายมานาน ก็มองตัวตนเขาไม่ออก ถ้าไม่เข้าหาเขาแบบมีสติแล้วก็ ทำไมมองแบบนั้นล่ะ
มั่นใจว่าเป็นอัศวินกิตติมศักดิ์นะ
ต่อให้เป็นอัศวินกิตติมศักดิ์แต่อัศวินก็คืออัศวิน คุ้นเคยกับการฆ่า แต่ความรู้สึกมันฆ่าคนตั้งแต่วันแรกเลยหรือเรา การต่อสู้แย่งชิงราชบัลลังก์มันดูเดือดขนาดนี้เชียวหรือ ฉันซ่อนความสามารถที่แท้จริงของตัวเองเอาไว้ไม่ต่างจากดีแลน คงต้องพึ่งพลังเวท เหตุผลที่ไม่เปิดเผยความสามารถนั้น ก็เพราะจะดึงดูดความสนใจของดีแลนได้ง่ายมากกว่า ใครบงการกันแน่นะ ชัดเจนว่าต้องเป็นหนึ่งในอำนาจของพระราชวงศ์ แต่ปัญหาคือ เหล่าพระราชวงศ์ที่น่าจะส่งนักฆ่ามา คงมีไม่น้อยเลยสินะ ก่อนย้อนเวลากลับมา ไม่มีทั้งกำลังอาวุธทั้งศิลปะการต่อสู้ที่ผู้เป็นสมาชิกราชวงศ์จะต้องเลือก นั่นทำให้เขาอยู่รอดมาได้โดยไม่ถูกรังควานทว่าตอนนี้ ดีแลนมีอาจารย์อย่างชาญแล้ว คงหลับแล้วละมั้ง องค์ชาย13เลือกทักษะดาบ พูดง่ายๆว่ามันไม่ต่างจากการที่ดีแลนประกาศอย่างเป็นทางการ ว่าจะเข้าร่วมแย่งชิงราชบัลลังก์เขายอมรับชาญในฐานะอาจารย์ ต่อไปดีแลนก็จะถูกสกัดกันอีกเรื่อยๆ นั่นเป็นจุดแรกที่จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ในอนาคต มือลอบสังหารคงไปหาดีแลนด้วย แต่จะให้เปิดเผยความสามารถในตอนนี้มันก็เร็วเกินไป อีกอย่างดีแลนก็คงปลอดภัยดี ดีแลนคงจะกำลังฆ่ามือลอบสังหารสินะ ฉันรู้สึกได้ว่าดีแลนอยู่ตรงหน้าประตู
ฉันอยากถามอะไรหน่อย ถามมาได้เลยครับท่านแกรนดายุค หมู่นี้ไม่เห็นคุณหนูเลย มีเรื่องอะไรหรือเปล่า